สูตรเก็บหญ้าข้าวไม่แดงนะ ตามนี้เลยค่ะ คือคู่นี้ ดิสแบ็กไพเมอร์ค่ะ แห้วหมูหนวดปลาดุกนะ พวกกกเนี่ยโคตรเก่งแล้วจี้ซ้ำได้หมดค่ะ ไม่แดงไม่งันค่ะ ตัวแรกก่อนเลย ดิสแบ็ก บิสเพริแบกนะ เก่งพวกใบแคบ ใบแคบค่ะ แต่คู่กล่องนี้ไพเมอร์นะ พวกแห้วหมูหนวดปลาดุก พวกกกเนี่ยเก่งตระกูลกกเลยค่ะ ใบกว้างก็ใช้ได้ค่ะ แล้วคู่นี้เนี่ยผสมพ่นพร้อมกันได้เลยค่ะ ใบแคบใบกว้างกกนะหนึ่งชุดเนี่ยต่อน้ำสองร้อยลิตร ฉีดได้ไม่เกินสามไร่นะ ข้าวไม่แดงไม่งันตามนี้ค่ะ จี้ซ้ำได้หมดเลยค่ะ ซึ่งตั้งแต่ข้าวเนี่ยเจ็ดวันขึ้นไปนะ ก็ใช้ได้เลยค่ะ คู่นี้ค่ะ ถ้าต่อถัง ยี่สิบ ลิตรก็ง่ายๆเลย แต่ละกล่องมีอยู่ สิบ ซองข้างในค่ะ ถ้าหญ้าอ่อนก็อย่างละ หนึ่ง ซองต่อเป้ แต่ถ้าหญ้าแก่เนี่ยก็อย่างละ สอง ซองต่อเป้นะ จี้ซ้ำได้หมดค่ะ ไม่แดงไม่งันนะ ขอแค่อัตราถึงดินชื้นหญ้าตายดีนะ จัดได้เลยค่ะ หนึ่งชุดไม่เกิน สามไร่นะ ชัดเจนเลยค่ะ